สวัสดีทุกคนด้วยนะคะท่านขอต้อนรับสู่ช่อง The MadAlice กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มที่เราแทบตายในการหามาทุกคน อันนี้ขอพูดจากใจว่าแทบตายในการหาจริงๆอะกล่องสุ่มอันนี้จะเป็นกล่องสุ่มของ Gone Roaming นะคะ คือพูดง่ายๆว่ากล่องสุ่มตัวเนี้ยมันจะเป็นรถของเล่นค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นรถของเล่นพวกนี้ ซึ่งเราอยากได้คาปิบาร่าหรือไม่ก็น้องฟักทองตัวนี้นะ ตัวอื่นไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อะแต่อยากได้สองตัวนี้จริงๆ ก็หวังให้ได้ด้วยแล้วกัน แล้วบอกเลยทุกคนกว่าจะได้กล่องนี้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ คือแบบไปที่ไหนก็หมดอะ ไปที่ไหนก็หมดจริงๆ ก็เลยแบบพยายามอย่างมากที่จะหาสุดท้ายก็ได้มาแล้วนะทุกคน ได้มากล่องหนึ่งแค่กล่องเดียวจริงๆ แล้วก็หวังจริงๆด้วยว่ามันจะเป็นตัวที่เราอยากได้อะขอเฮ้อะคาปิบาร่าเนี่ยทุกคนดูสิเห็นไหมหน้าตานั่นน่ะ ดูสิหน้าตานั่นน่ะมันน่ารักจะตายชักอะขอคาปิบาร่าเหอะนะ หรือไม่ก็แมวฟักทอง หรือไม่ก็แมวตัวนี้ก็ได้อะอันนั้นคือแบบที่อยากได้น้อยที่สุดนะ แต่ที่เหลือไม่เอาอะไม่อยากได้แบบมอไซค์แต่อยากได้เป็นพวกรถเนี่ยอย่างเงี้ยอยากได้รถจริงๆ <sighs> ขอให้มันได้แล้วกันนะทุกคน ถ้าอย่างงั้นเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ งั้นเราก็ได้เวลามาเจ็บปวดกับความจริงที่ที่อาจจะโหดร้ายหรือยินดีก็แล้วกันนะ ไป ดูสิ ขอให้ได้คนที่เราตัวที่เราอยากได้ด้วยเถอะขอให้ได้กล่องที่อยากได้ อยากได้ อยากได้ เอ๊ะ อะ เออแป๊บนึงนะทุกคน มันติดอะลงกาวเยอะไปหน่อย อะ แล้วก็เออ ขอให้ได้ เอิมจะได้ไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันเป็นรถ อย่าบอกฉันนะ อย่าแบบเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างน้อยก็โอเค อย่างน้อยก็โอเค ไม่ใช่คาปิบาร่าก็โอเค แมวก็โอเคแล้วทุกคนน้องแค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ โอเคแล้วโอเคแล้ว เอากล้องไปโฟกัสอีกลูก เออ โฟกัสหน่อย เออ เนี่ยทุกคนได้ตัวนี้ก็โอเคแล้ว ได้มาเป็นเอิมหาแบบ น้องทิกเกอร์พัมกินค่ะทุกคน ได้น้องคนนี้มาโอเคแล้วทุกคน สบายใจแล้วไม่ใช่คาปิบาร่าไม่เป็นไร น้องแมวฟักทองก็พอแล้ว ไม่หวังอะไรแล้วเว้ยดูสิน่ารักมากเลย ดูสิทุกคนรถน้องแบบตะมุตะมิดีนะพูดเล่นไปอ่ะอืมน่ารักนะ ดูดิมีมีให้สาย สายนี่ด้วยแล้วก็มีหางแล้วก็มีป้าย เอิมดูสิ อ่ะ อือฮึยับ บอกเลยชัดเจนว่าผลิตจากไหน แล้วก็จะมีล้อเล็กๆสีล้อ หน้าตาดูสิตะมุตะมิดีนะทุกคน รถน่ารักมาก รถน่ารักมาก แล้วเอิมถ้าดึงอันนี้มาจะเป็นไงอะเงี้ยว โทษทีลดความ ลดความโทษทีทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ เราเราเราใหม่นะ เงี้ยวไปไหนแล้วอ่ะ โอ้แค่นี้เอง เออแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ก็น่ารักดีนะทุกคน พูดเล่นปะ เอิมขอใครสักคนหนึ่งมาช่วยเอิม ขับรถหน่อยแล้วกันนะ ดูสิ เรานั่งได้ไหม บอกตาโตนะทุกคน ตอนแรกเรานึกว่ารถไอ้แบบเนี้ยมันจะใหญ่กว่านี้นะ สรุปคันก็แค่เนี้ย แล้วดู แล้วดูแคป <laughs> คันก็แค่นี้แล้วดูตัวละคร เอิมเดี๋ยวไปหาคนใหม่แป๊บนึงขอเวลาสักครู่หนึ่งค่ะ เอาล่ะหลังจากที่เราใช้เวลาสักพักนึงนะทุกคน ในที่สุดเราก็หาอาสาสมัครมานั่งรถคันตะมุตะมินี่ได้แล้วทุกคน ซึ่งก็คือคุณตะกะจาก Identity V แล้วกันนะทุกคน เย็บ คุณตะกะนี่แหละค่ะ รบกวนช่วยขับรถให้หน่อยแล้วกันนะป่ะ เงี้ยวอย่างน้อยเขาก็ไม่ตกนะทุกคนใช่ไหม โอเคมันก็ใช้ได้อยู่ พูดเล่นไป เห็นไหม figure เล็กๆ หรือไม่ก็พวกเอ่อตุ๊กตาตัวเล็กๆอ่ะก็นั่งได้นะเห็นไหม เนี่ยนั่งได้อยู่ โอเค แม้ว่า มันน่าจะเหมาะ มันน่าจะต้องมีตัวที่เล็กกว่านี้ก็เหอะนะ แต่ตัวแค่นี้ก็ได้ละ ก็อย่าอย่างน้อยก็มีของนั่งได้แล้วกันนะ เอาล่ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นเราต้องขอจบการเปิดคลิปกล่องสุ่มของเราไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะทุกคน ถ้าใครกำลังมองหาร้านและ pre-order ชุดคอสเพลย์อยู่แล้วก็ร้าน BaiMao Shop ยินดีให้บริการนะคะ ส่วนลิงก์ก็ทิ้งไว้อยู่ที่ใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้กล่องสุ่มแบบพวกนี้บ้างแล้วก็เราตอนนี้เปิด TikTok Shop ไว้แล้วนะคะทุกคน ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหนแล้วก็สามารถเข้าแวะไปดูได้นะคะ ซึ่งเรามีไม่เยอะเท่าไหร่นะ อันนี้ต้องขอบอกไปก่อน เพราะว่าเพิ่งเปิดอะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย and take care yourself นี่ไหนๆก็นานๆแล้วขออีกสักบึ้นสิ เอาตกตกเออ